พามาชมการแกะบัวนะครับผมชุดนี้ชุดที่เทเมื่อวานนะครับผม เนี่ยฮะตัวนี้ก็แกะไปแล้วนะครับผมพี่เจนนะครับผม เนี่ยฮะชุดนี้แกะไปแล้วนะครับผมบัวจะทิ้งไว้ฝั่งนู้นนะครับผมเดี๋ยวก็ไปตากแดดไว้นะฮะ เนี่ยชุดนี้ ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูตัวนี้ครับจะ เนี่ยตัวนี้ฮะ วิธีแกะนะครับผม เคาะเคาะออกนะฮะนี่แค่นี้เองนะครับผม นี่ การแกะบัวปูนสำเร็จรูปนะครับผมโดยใช้แบบเหล็กนะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะเคาะนิดหนึ่งก็ออกนะฮะ โยก นี่ครับการแกะบัววันนี้นะฮะ ชุดที่เทเมื่อวาน นะโดยใช้แบบเหล็กนะครับผมมันจะง่ายครับผมแบบนี้ไม่ต้องไป นี่นะครับผม เออ แบบนี้นะครับผมตัวข้างล่างเดี๋ยวเราก็จะแกะตัว เนี่ยตัวนี้จะเป็นเนี่ยกับ นี่ครับผมเราก็จะแกะตัวนี้ออกแกะไม่ยากนะครับผม ตัวที่เราใส่แทนทรายนะครับผมนี่ฮะ นี่ฮะคือบัวปูนสำเร็จรูปนะครับผม นี่ฮะ เราก็เอาไปวาง นี่ฮะ เราโยกแบบนี้ เพราะว่าตัวนี้เราใช้ยึด เป็นท่อ พี วี ซี นะครับผมเพราะว่าท่อ พี วี ซี มันจะโยกได้นะครับผมมันจะนิ่มหน่อยไม่ไม่แข็งถ้าเราเอาเหล็กยิง เวลาเราโยกตอนแกะมันจะลำบากนะครับผมต้องถอดออกหมดตัวนี้เราไม่ต้องถอดหมดนะครับผม นี่ฮะ นี่ครับ เคาะเคาะก็ออกนะครับผม นี่ฮะ นี่ฮะเราเทต้องใช้น้ำมันเครื่องทาหน่อยนะครับผมเพราะว่าช่วยให้มัน ไม่ติดกับเหล็กด้วยเหล็กต้องสะอาดตลอดนะครับผมนี่ฮะ นี่ฮะเราก็ดึงออกนะครับผม เดี๋ยวเราก็ก่อนส่งลูกค้าเราก็เอากระดาษทรายลูบ เที่ยวหนึ่งก่อนนะฮะ ลูบนะฮะผมแล้วก็ งานก็จะเนียบสวยนะครับผม เนี่ยแข็งปุ๊บนะครับผมปูนแดงเทนะบัวปูนสำเร็จรูปนะฮะ นี่ นะฮะวิธีแกะ อ่าเราจะเคาะไป นิดหนึ่งนะครับผม ก่อนที่เราจะเทใหม่เราก็ต้องทำความสะอาดให้เกลี้ยงเลยนะครับผมเอาเครื่องเป่าฝุ่นออกให้หมด เพราะว่าไม่งั้นมันจะ ไม่สวยบัวออกมาจะไม่สวยนะครับเวลาเราเทมันจะมีตัว เศษเก่าๆอยู่นะครับผมเศษปูนเก่าๆมันก็จะทำให้บัวไม่สวย นี่ฮะ ตัวนี้เป็นของลูกค้าอยู่อำนาจเจริญนะครับผมอุบลแถวอุบลแถวอำนาจเจริญนะครับ สองหลังนะฮะตัวนี้ ทำให้ลูกค้าอำนาจเจริญนะฮะ นี่ฮะ ลองทำดูนะครับผม ใครที่อยากสร้างรายได้อยู่บ้านสร้างรายได้นะครับผมมีฝีมือในการใครที่เป็นช่างแล้วนะน่าจะทำไม่ยากนะครับผมใครที่เป็นช่างปูนแล้ว ก็ การทำไม่ยากนะครับผม นี่คือการแกะบัวนะครับผม แกะบัวปูนสำเร็จรูป นี่การแกะ ตัวนี้เราก็ต้องเก็บออกให้หมดนะเก็บเครื่องเป่าฝุ่นให้สะอาดนะ นี่ฮะ นี่ครับผม นี่เคาะนิดหนึ่งนะครับผม อ่าเคาะให้มัน ดีดตัวออกกันนี่ฮะ แค่นี้นะครับผม นี่ฮะเราก็ดึงออกไปเลยนะ เพื่อเอาไป แต่งขัด กระดาษทรายนะฮะแล้วก็ส่งลูกค้าเลยนะครับผม นี่ นี่ครับผม โอเคนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะเราก็เอามาตากแดดแล้วก็เก็บรายละเอียดต่างๆกระดาษทรายขัดนะครับผม ตัวนี้ก็ตากแดดทิ้งไว้นะครับผม นี่ฮะ บัวปูนสำเร็จรูปนะครับผมใครที่สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผมมีการจัดส่งนะครับผม ราคาก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ